กราบสวัสดีท่านผู้ชมใน Facebook และ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับปอนี่วัฒนีนะคะ ดูป่านะคะ FB ปอนนี่วัฒนี <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก คือเป็นเจ้าหญิง <laughs> ไม่ใช่เจ้าหญิงด้วยแหละ เป็น queen ดูป่านะคะ Queen ปอนนี่คือเราเป็นราชินีปกครองอาณาจักร เราก็ไม่ได้รีมากหรอกแค่แบบดูความเรียบร้อยของอาณาจักรโอ้ก็ไม่ได้อะไรมาก วันนี้ปอนนี่มี situation อีกแล้วว่า ไปรับไพร่มานะคะ ไปรับคนใช้มาเนี่ยมาอยู่ในคฤหาสน์หรือว่ามาอยู่ในปราสาทของปอนนี่มันชื่อว่าอีสโนไวท์ค่ะ อีสโนไวท์เนี่ยค่ะไม่อยากจะเซ่ค่ะมันตอแหลมากเลยนะคะมันตอแหลแล้วมันก็ดิกค่ะ มันชอบเที่ยวหาผู้ชายอย่างค่ะมันกรีมากเลยค่ะ วันนี้ปอนนี่ก็ไม่ได้อะไรมากนะคะ คืออีกอย่างหนึ่งคือมันชอบอู้งานวันนี้ปอนนี่จะมาจัดการค่ะ อีสโนไวท์
เอ้ย อะไรคะราชินี
มึงทำอะไร
หนูกำลังจะทำงานค่ะ
มึงอย่ามาตอแหลกูเห็นอยู่มึงอู้ดิดอก
หนูไม่ได้อู้นะคะ
มึงโอ้กูเห็น แล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรอะไร
ผมหนูค่ะ
แล้วที่กูบอกให้มึงไปถูบ้านมึงทำหรือยัง
หนูกำลังจะไปทำค่ะ
แล้วนี่อะไรนะ
ผมค่ะ
ผมบ้านอีซี่บ้านกูเรียกม็อบอีดอก
ผมค่ะเด็ก
แล้วก็ไม่ยอมถูบ้าน
ผม
มึงถูไปเลยนะ
ได้ค่ะกำลังจะถูค่ะ
ตอ ตอแหลอีดอกตอแหล
หนูกำลังจะถูค่ะ
ถูไปเลย
ถูค่ะ
เฮ้ย แก <laughs> คือทุกคนบอกว่าสโนไวท์สวย สวยตรงไหนอะหน้าก็เหมือนแย่งหมาเลยไม่อยากจะคุยนะคะคือปอนนี่สวยกว่าเยอะเลยละมันสวยตรงไหน คือผู้ชายลุมแบบเข้าหามันตลอดเลยปอนนี่ เฮ้ยเซ็งมากเว้ยวันนี้มีตัวช่วยสมาถามพัมพัมพัมกระจกค่ะ ฮัลโหลกระจกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีคะ
สโนไวท์ไงล่ะ
<laughs> ทำไมเสียงแปลกๆวะ ฮัลโหลบอกอีกทีสิ
สโนไวท์ไงล่ะ
<laughs> ทำไมสโลว์ทำไมแบบเสียงกระจกคุ้นๆวะ โอ้ สวยนักดิเจอค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> องุ่นนะคะวันนี้ไปซื้อมาจากตลาดนัดที่สำเพ็งค่ะ คือแอปเปิลมันแพงวันนี้ไม่อยากลงทุนเยอะก็เลยไปซื้อองุ่นมา อันนี้ก็ไม่ได้หรอก อาบยาพิษไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตายแล้วอีดอก อาบยาพิษไว้เรียบร้อยแล้วกินตายแน่ค่ะ กินปุ๊บตายปั๊บฉับไวสโนไวท์
อะไรเหรอคะ
ลุกขึ้นมานี่สิ
ได้ค่ะ
เด็กทำไมวันนี้เธอสวยจังเลยล่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ดูหน้าสิสวยจังเลยล่ะ ฉันซื้อองุ่นมาฝากเธอด้วยล่ะอุ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออดีแล้วแหละสโนไวท์จะเป็นอะไรอะสโนไวท์จะเป็นอะไรอะ สมันหน้าสโนไวท์ตายแล้วก็ดีค่ะ จะได้ไม่ต้องมีใครมาแย่งแฟนพอนี้อีก บอกเลยนะคะอีสโนไวท์นี่ตอแหลจริงๆเลยค่ะ ดิกยังไม่พอแล้วก็ยี่ชอบแย่งแฟนชาวบ้านเขาอีกค่ะเห็นไหมนะคะปอนนี่ไร้กาจขนาดไหนใครที่มาขวางทางปอนนี่นะคะมันก็ต้องเจอแบบนี้นะคะ ถูกต้องแล้ว ที่ปอนนี่ไม่ได้ปอนนี่ไม่ได้ทำผิดศีลธรรมเลยนะคะเนี่ยกับการฆ่าคนคือปอนนี่ก็ใส่ๆอยู่แล้วอะค่ะ ชิลจังเลยยะ
อะไรคะอีปอนนี่ มึงดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่าฮะดูนิทานมากไปหรือเปล่าแหมมันปัญญาอ่อนจริงๆเลยอะไร
ใช่เหรอ
ฮะ
ฮัลโหล นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ยัง
ตายจริง มันยังไม่ตายวะเออ